แม่งดำน้ำจับปลาใหญ่แล้วเอาเอา <laughs> แล้วดูดิน่ะ เอาสลงสาหร่ายผักเผือกออกมาหมดแล้วเนี่ย ดูดิ นี่ ดู ปลาไม่เหลือผักเลย เออ เอาไง โอ้ตายแล้วลูกกู ไงลูก <laughs> ไงดี ท่าไหนลูก ไหนปลาอยู่ตรงไหนอ่ะ โอ้ยมันดำน้ำลงไปข้างล่างนู่นแล้ว มันดำน้ำลงไปข้างล่างแล้ว มาเดี๋ยวแม่เทน้ำให้ เอา เอาดูใครจะจับปลาได้เอา เอาเอาเอา ใครจะได้ปลาเอาเอา อืมอืม <laughs>